ครับวันนี้เราจะมา ดูวิธีการเปลี่ยนก๊อกน้ำง่ายๆนะครับ วิธีการใส่ก๊อกน้ำง่ายๆด้วยตนเองนะครับ อุปกรณ์นะครับ ครีมนะครับ ตัวหัวก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็ เทปพันเกลียวนะครับ ทำอย่างนี้ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวนะครับ เราปิดวาล์วกันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำไหล เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกครับ เอาตัวที่มันยึดนี้ออกก่อนนะครับ โดยการหมุน นะครับ ดึงออก นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยหัวก๊อกวันนี้นะครับ เราใช้ดูที่ตัวเลขนะครับ 1ครับ 2นะครับ ครึ่ง นะครับ ตามหัวนะครับ จะพอดี การพันนะครับ ให้พัน ย้อนเกลียวนะครับ พันเลยนะครับ พันประมาณ10กว่ารอบนะครับ มันจะไม่พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องถอดมานะครับ พัน กาวใหม่นะครับ ให้หนากว่าเดิมนะครับ เรามาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สำหรับก๊อกน้ำนะครับ จะมีหลายแบบนะครับ ที่ผมเลือกมาก็คือเหมาะสำหรับ ใช้สายยางนะครับ ใช้ต่อสายยางนะครับ มันจะมี ตัว นี้ครับ สามารถถอดออกได้นะครับ ถ้าอยากได้ปกติก็ แบบนี้นะครับ ใช้กันปกติ ถ้าต่อสายยางนะครับ นะครับ มาดูกันนะครับ จะไปเปิด นะครับ ใช้ได้ตามปกตินะครับ ปิดปั๊บโอเคครับ